ในอำเภอแม่แจ่มนี้นะครับ มีบ้านอยู่หลังหนึ่งนะครับ มีวิธีการรักษาโรคที่แปลกประหลาด ไม่เหมือนใครครับ ผมเองก็ไม่เคยรู้มาก่อนนะว่ามันควันนี่มันจะรักษาโรคได้ยังไง แต่เอาเหอะ เดี๋ยววันนี้ผมจะตามหาคนคนนั้นบ้านหลังนั้นที่เขารักษาโรคด้วยควันครับ
เนี่ยครับบ้านหลังนี้ครับ
หลังนี้ครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับ
เราหน้าตาคุณนะเนี่ย คุณผู้ชมครับ ผมทราบว่าบ้านหลังนี้นะครับ ที่มีการ รักษาโรคโดยใช้ควันครับ แล้วก็เป็นหลังเดียวครับ ในอำเภอแม่แจ่มด้วยครับ ดูซิว่าเขารักษากันยังไงครับ นี่ครับ หลังนี้แหละครับ ที่เขามีการรักษาด้วยควันครับ อ๋อนี่ กำลังรักษากันอยู่เลยครับ คุณแม่ศรีนวลนี่คือการรักษาเหรอครับ
ค่ะ
เขาเรียกอะไรครับ
อมควันนะคะอมยาค่ะ
อมควัน อ๋อมันเป็นยาใช่ไหมครับ
ค่ะ ยาสมุนไพรค่ะ
ยาสมุนไพร
ค่ะ
เป็นการรักษาฟันแบบ
แบบโบราณแล้ว
คนที่ โบราณที่สืบต่อกันมา
ค่ะ
คือคนที่ปวดฟันอะไรเงี้ยมารักษาแบบนี้วิธีการแบบนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ บางคนนี่ฟันผุฟันคือเป็นรูนะคะ
อ่าฮะ
แล้วทานอะไรไม่ได้ก็มาหาแม่ค่ะบางคนก็มีหนองออกแล้วด้วย
เหมือน เหรอครับ
ค่ะ
อ๋อมีควันออกมานะครับ เป็นไงบ้างครับ
โอ้ดีครับปวดฟันหายเลยครับผม
อ๋อดีขึ้นเลยครับ
ตอนมารักษาปวดฟันมากเลยครับผม
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวผมคุยกับคุณแม่ศรีนวลต่อดีกว่า ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับ และนี่ถือว่าเป็นการรักษาโรคในช่องปาก ในแบบฉบับของคุณแม่ศรีนวลจริง ๆ ซึ่งถ้าใครเหงือกบวม หรือมีอาการปวดฟันก็จะมารักษาด้วยการอมควันที่นี่แหละครับ
คุณแม่ครับความเป็นมาของการรักษาแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
คุณยายค่ะ เขาทำมาตั้งแต่ตั้งนานแล้วค่ะ
ครับ
แม่ก็สืบทอดเขามาค่ะ
สืบทอดมาอีกทีหนึ่งคือการรักษาจะเป็นแบบไหนครับ
คือบางคนก็ปวดฟันมากโดยที่ทานอะไรไม่ได้
ครับ ครับ
คือฟันเป็นรูมาแล้ว
ครับอุปกรณ์ในการรักษานี่มีอะไรบ้างครับ
อ๋อมีเมล็ดยาเนี่ยค่ะ
เมล็ดยา
ค่ะ
มันเป็นเมล็ดอะไรครับแม่
อ๋อ คุณปู่เขาก็บอกว่าเป็นเมล็ดยาอมเขี้ยวอมฟันเนี่ยค่ะ
อันนี้เอามาตากแดดหรือว่าไงครับแม่
อบให้แห้งแล้วค่ะ
อบให้แห้ง
ค่ะ เพราะว่าจะรักษาไว้ให้นานๆค่ะ
ครับ ครับแม่ครับแล้วอุปกรณ์อย่างอื่นมีอะไรอีกครับ
อ๋อ นี่มีประทีปค่ะ ที่เป็นดินเหนียวค่ะ เราใช้เผาไฟนะคะ
ครับผม
แล้วก็มีกะละมังใส่น้ำไว้
มีกระมังใส่น้ำ
ค่ะ แล้วก็มีแท่นเหล็ก
แท่นเหล็ก
ที่วางในกะละมัง
ครับ
แล้วก็เราก็เอาประทีปตัวนี้ที่มันเผาไฟร้อนๆ
เผาไฟครับ
มาวางไม่ให้มันถูกน้ำ
ไม่ให้ถูกน้ำ
ค่ะ
และนี่คืออะไรครับแม่
แล้วก็ นี่คือน้ำมันงาค่ะ
น้ำมันงา
ค่ะ ต้องเอาจากแม่ฮ่องสอนโดยตรง เพราะว่าเป็นน้ำมันงาแท้ค่ะ
อ๋อต้องมาจากแม่ฮ่องสอนเท่านั้นด้วยนะครับอุปกรณ์อย่างอื่นอย่างนี้คืออะไรครับเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ นี่คือกะลามะพร้าวค่ะ
กะลามะพร้าว
แล้วก็เจาะรู
ครับผม
แล้วก็มีไม้เป็น รูนะคะ
ครับ
ไม้ไผ่ค่ะแล้วก็เราทำกระสวยไว้
ทำกระสวยไว้
ค่ะ
ครอบไว้
คุณผู้ชมครับเครื่องมือแต่ละอย่างที่ใช้ในการรักษาฟันของคุณแม่ศรีนวลทั้งอุปกรณ์และตัวยานั้นไม่เหมือนกับเครื่องมือรักษาฟันที่เราพบเห็นโดยทั่วไปนะครับแต่สิ่งที่แปลกก็คือชาวบ้านแถบนี้กลับให้ความนิยมมารักษากันอย่างท่วมท้นเลยล่ะครับ
แล้วคนไข้ของเรานี่มีเยอะมากเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะมีทุกวัยค่ะ
มีทุกวัยเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตไปถามเลยแล้วกันนะครับครับผม
ค่ะ ค่ะได้เลยค่ะ
มารักษากับคุณแม่ศรีนวลด้วยหรือเปล่าครับ
มารักษาจ้ะปวดกรามข้างนี้
แล้วเป็นไงบ้างครับรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกถ้าเวลามาก็หาย แต่ถ้าเราไปโรงพยาบาลเราก็ต้องถอนฟันที่นี่ไม่ต้องถอนมันก็หาย
คุณพี่ล่ะครับสวัสดีครับ
ปวดฟันข้างซ้าย เวลา มาโฮมฟันที่นี่ก็หายเจ้า
เป็นการรักษาที่ เป็นเขาเรียกว่าเป็นแบบพื้นบ้านแบบ
พื้นบ้านโบราณ
คุณผู้ชมครับโดยปกติแล้วชาวบ้านในแถบนี้มักจะเชื่อว่าการรักษาฟันกับแม่ศรีนวลด้วยวิธีการอมควันรักษานั้นสามารถทำให้โรคในช่องปากทั้งอาการเหงือกบวมและอาการเหงือกอักเสบหายขาดได้จริงโดยที่ไม่ต้องไปรักษาตามวิธีแพทย์แผนปัจจุบันนั่นเองแหละครับ
คุณแม่ครับผมอยากเห็นคุณแม่สาธิตขั้นตอนวิธีการรักษาฟันแล้วครับ
เริ่มจากคีบประทีปมาวางค่ะ
ครับผมครับแม่เชิญเลยครับประทีปกำลังร้อนๆเลยนะครับ เอาประทีปวางนะครับอย่าไปอมนะครับประทีปถึงกับ พองเลยนะครับหลังจากนั้นก็
หยิบเม็ดยาเข้าใส่ค่ะ
หยิบเม็ดยาใส่ไป ปึ๊บ น้ำมันงาอ๋อเริ่มมีควันแล้ว นี่ครับ โอ้ยควันออกมาเลยครับ มันจะเมาไหมแม่
ไม่เมาค่ะอมนิดเดียว
ไม่เมานะ หายใจทางจมูกไหมครับ
ฮ่าเอาละครับคุณผู้ชมคุณกุ้งจะลองอมควันรักษาในแบบฉบับของคุณแม่ศรีนวลดูบ้างทดลองด้วยตัวเองเลยเพื่อเป็นการพิสูจน์ให้รู้รสชาติและสัมผัสขบวนการรักษาฟันด้วยวิธีนี้แหละครับ
มัน จะรู้สึกเหมือนแบบมันมีควันเข้ามาในปากเราครับ รสชาติ มีกลิ่นของ น้ำมันงาจริงๆครับแล้วก็น่าจะเป็นของ ยาตัวนี้ด้วยนะครับที่ขึ้นมาเข้ามาในจมูกเลยครับแต่ไม่ได้ทำให้รู้สึกแบบมึนงงหรือเมาอะไรเลยนะครับไม่มีเลยครับไม่มีอาการนั้นเลยแม่ครับหลังจากที่ลองแล้วเนี่ยผมอยากรู้ว่าการอมควันเข้าไปเนี่ยมันจะช่วยรักษายังไงเกี่ยวกับฟันเรานะครับ
เมล็ดนี้อาจจะมีสารบางอย่างที่ทำให้ชาแล้วก็ บรรเทาอาการปวดด้วยแต่ไม่เป็นอันตราย
ครับควันที่เข้าไปเนี่ยมันไปทำให้ เหมือนในฟันเราตรงที่ปวดอ่ะ
ค่ะ
มันจะชาแล้วมันก็จะไม่ปวดใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วมันก็เหมือนเป็นการรักษาเบื้องต้น
ค่ะ
ทำให้เราไม่ปวดฟัน
คุณผู้ชมครับเป็นเพราะกรรมวิธีในการคัดสรรวัตถุดิบเฉพาะของคุณป้าศรีนวลนั่นเองนะครับที่ทำให้ชาวบ้านเชื่อและยอมรับในผลการรักษาทั้งเมล็ดเขี้ยวที่ตกทอดจากรุ่นสู่รุ่นของบรรพบุรุษที่เก็บรักษาเอาไว้และน้ำมันงาบริสุทธิ์ 100% ที่ต้องมาจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนเท่านั้นนะครับ
คุณแม่รักษามากี่ปีแล้วครับ
24 ปีแล้วค่ะ
แต่ละคนที่มารักษาเนี่ย ต้องมากี่ครั้งถึงจะหาย
บางคนที่ครั้งเดียวก็ไม่มาแล้วเขาบอกว่าหายเลย
อย่างเนี้ย ต้องใช้เวลา อมควันนานแค่ไหนแม่
อ๋อประมาณ สัก3 นาทีหรือ5 นาทีแล้วแต่คนจะอึด อมนานๆก็ได้เพราะว่าข้างในมันจะมีควันและมียาเยอะ
ค่ารักษาเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องฟันเนี่ยแม่คิดยังไงครับ
อ๋อแม่คิดว่าแม่ทำบุญด้วยนะแม่ก็คิดแค่20 บาทเองค่ะ
ทุกคนมารักษา20
ต่อคน
บาทต่อคนเลย
ค่ะ ค่ะ
คนที่มารักษาไกลสุดนี่มาจากไหนบ้างครับแม่
มาจากต่างจังหวัดค่ะ
ต่างจังหวัด
ค่ะ
จากกรุงเทพอะไรมีบ้างไหมครับ
มีค่ะญี่ปุ่นก็มี
ญี่ปุ่นก็มีด้วยโห
มีค่ะ
คุณผู้ชมครับนอกจากชาวบ้านที่พักอาศัยอยู่แถบนี้แล้วก็ยังมีชาวต่างชาติแห่มารักษาในแบบฉบับของคุณแม่ศรีนวลอีกด้วยล่ะครับ
ครับหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าการรักษาด้วยวิธีการอมควันเนี้ยมันจะมีการช่วยในการรักษาฟันยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปขอคำแนะนำความรู้นะครับจากทันตแพทย์กันดูนะครับ
กรณีของ คุณหมอศรีนวลเขาใช้พวกสมุนไพรบางอย่างนะครับเช่นเขาเรียกว่าพวกการพลูนะครับเป็นต้นอย่างนี้ครับจริงๆการพลูนี่เป็นยาสมุนไพรที่ทางทันตแพทย์ก็ใช้จริงๆนะครับบรรเทาปวดถามว่าการรักษาพวกอย่างนี้นะครับอันตรายในระยะสั้นกับระยะยาวมีไหม มีในส่วนของที่ว่าโรคในช่องปากมันไม่ได้ถูกรับการรักษาจริงๆปากเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเรานะครับ ผลจากปากเนี่ยไปถึงระบบหัวใจระบบหลอดเลือดอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับผมเชื่อว่านะครับ ทุกกรณีที่รักษาด้วยวิธีนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็คงจะไม่หายขาด นะครับถ้ามองในฝั่งผมฝั่งวิชาชีพทันตแพทย์เมื่อมันไม่หายขาดแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีการดำเนินของโรคต่อไปเรื่อยๆสุดท้ายแล้วนี่ตัวชาวบ้านเองนะครับก็คงจะมีวิธีการจัดการอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับที่เห็นได้ชัดที่สุดจริงๆก็น่าจะเป็นเรื่องของ การเข้าไปรับการรักษาในสถานพยาบาล
และนี่ถือว่าเป็นความคิดเห็นของแพทย์ในแผนปัจจุบันที่มองว่าการรักษาในแบบฉบับพื้นบ้านเช่นนี้ยับยั้งโรคในช่องปากได้เพียงเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ
และการรักษาฟันโดยวิธีการอมควันนี่นะครับ ก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ ที่มีมานานหลายสิบปีแล้วครับ จนถึงรุ่นคุณแม่ศรีนวลโดยการที่ สืบทอดเจตนารมณ์ของบรรพบุรุษนะครับ โดยการที่รักษาฟันโดยวิธีการอมควันนะครับ ต้องบอกว่า เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องฟันนะครับ เพราะฉะนั้นผมขอการันตีเลยว่า เรื่องนี้อึ้งทึ่งเสียวจริงๆครับ